สวัสดีครับกับเกม Cookie Run Kingdom ในโหมดศูนย์การค้าทางทะเล Toucan Fruity หรือที่เรียกสั้นๆว่าระบบเรือบรรทุกสินค้าทางทะเลนั่นเอง โดยเราจะมาวิเคราะห์ระบบนี้กันนะครับ เพราะเป็นระบบเดียวที่ทำให้คุณมีโอกาสได้นางฟ้าทะเล นอกเหนือจากการสุ่มกาชาปกตินะ เริ่มด้วยเงื่อนไขในการเปิดระบบนี้นะครับ ก็คือต้องมีปราสาทเลเวลแปดก่อน จากนั้นทำการอัปเกรดร้านริมหาดของนก Toucan Fruity ให้เรียบร้อย ก็คือตำแหน่งตรงนี้นะ จะมีอัตราการบรรทุกต่ำสุดที่ หนึ่งหมื่น คะแนน แล้วก็บรรทุกได้สูงสุดต่อวันคือ ห้าหมื่น คะแนนนะ ในส่วนของรางวัลก็จะเป็นตามตารางนี้เลย ซึ่งผมแนะนำให้โฟกัสไปที่คะแนนสูงสุดต่อวันคือ ห้าหมื่น คะแนนนะครับ โดยจะได้ไข่มุกห้าสีจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญทองจำนวน เก้าหมื่น และสุ่มกล้องโทรทัศน์กับชิ้นส่วนแผนที่ตั้งแต่ สี่ถึงสิบ ชิ้นนะครับ ซึ่งสองทั้งกล้องและชิ้นส่วนแผนที่นี้ ใช้ในการเปิดเกาะของระบบหมู่เกาะ Tropical Soda นะครับ ก็คือใช้ตรงนี้นั่นเอง ต่อไปเราจะมาดูกันว่าทำยังไงถึงจะได้ ห้าหมื่น แต้มต่อวันนะ โดยทรัพยากรแต่ละชนิดก็จะให้คะแนนที่ต่างกันนะครับ โดยที่ผลิตง่ายๆ ก็จะได้คะแนนน้อย แล้วก็ผลิตยากๆใช้เวลานานๆ ก็จะได้แต้มที่สูงขึ้น โดยให้เพื่อนๆสังเกตที่มุมซ้ายล่างก่อนนะครับ จะมีวัตถุดิบสองชิ้นที่คะแนนคูณสอง ก็คือชิ้นนี้ และชิ้นนี้นะครับ โดยของทั้งสองชิ้นนี้จะถูกสุ่มเปลี่ยนในทุกวันเวลา สี่ทุ่มสิบนาที ส่วนของทางด้านขวาก็จะมีทุกวันเหมือนๆกันนะครับ เราจะดึงข้อมูลมาจากวัตถุดิบที่เพื่อนๆมีทั้งหมด โดยไล่คะแนนจากซ้ายไปขวา ด้านซ้ายจะมีคะแนนสูงที่สุด และไล่เรียงกันไป จนถึงด้านขวาก็คือพวกวัตถุดิบย่อยๆนะครับ ซึ่งให้คะแนนต่ำ ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะงั้นแนะนำให้เพื่อนๆผลิตวัตถุดิบที่มีคะแนนสูง สต็อกไว้ในคลังสินค้ามากๆ เพื่อใช้ในการส่งในแต่ละวันนะ โดยเทคนิคการส่ง ผมจะเริ่มจากการส่งของที่มีคะแนนคูณสองก่อน แบบนี้ และส่งส่วนที่เหลือให้ครบ ห้าหมื่น โดยดูจากวัตถุดิบที่คุณมีนะว่าอันไหนคะแนนพอดีกับส่วนที่เหลือ อย่างกรณีนี้ขาดอีกประมาณ สองพันหนึ่งร้อย แต้ม ก็เป็นชิ้นนี้นะครับ ก็จะครบ ห้าหมื่น แต้มนะครับของวันนี้ จากนั้นไอเทมคูณสองฝั่งซ้ายจะถูกรีเซ็ตใหม่นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเตรียมตัวสต็อกของสำหรับวันต่อไปได้ ต่อไปเราจะมาดูสิ่งที่แลกได้ในแกลเลอรี่หอยหลากสีกันนะครับ ขอเรียกสั้นๆว่าแลกหอยนะ และแน่นอนว่าสิ่งแรกที่เพื่อนๆควรจะแลกก็คือ เศษหินของคุกกี้นางฟ้าทะเล ซึ่งใช้หอยแลกจำนวน สองพัน และมีจำนวน หนึ่ง ชิ้น รีเซ็ตทุกๆ สาม วัน โดยเพื่อนๆสามารถหาหอยได้ต่อ หนึ่ง วันคือ หนึ่งพันห้าร้อย ใน สาม วันเพื่อนๆจะได้สูงสุดอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ดังนั้นหลังจากเพื่อนๆแลกคุกกี้นางฟ้าทะเล จำนวน สองพัน แล้ว เพื่อนๆจะเหลือในแต่ละวันให้แลกอื่นๆอีก สองพันห้าร้อย ในบรรดาของทั้งหกชิ้นนี้ สิ่งที่ผมเห็นว่าควรจะแลกมากที่สุดก็คือ สิ่งที่ใช้ในการเปิดแผนที่ ของหมู่เกาะ Tropical Soda ก็คือกล้องโทรทัศน์ และจะมีชิ้นส่วนแผนที่ให้แลกสลับกันทุกสามวันด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับระบบบรรทุกสินค้าทางทะเล และการแลกหอย อยากให้เพื่อนๆใส่ใจกับระบบนี้นะครับ เพราะว่าในกรณีที่แย่สุดกรณีที่ สุ่มเศษชิ้นส่วนหรือตัวของคุกกี้นางฟ้าทะเลไม่ได้เลย ระบบระบบนี้ก็จะช่วยให้เพื่อนๆสามารถมีคุกกี้นางฟ้าทะเลได้ในระยะเวลา หกสิบ วันนะ สุดท้ายนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ